อืมอ้าวถึงไหนแล้วเนี่ย
เลขหนึ่งอะไรนะ
เลขหนึ่งนะ คือ apex ตรงปลาย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนเลขสองคือ
จาง
diaphragm diaphragmatic คือตรงนี้
มันใหญ่ขนาดนั้นเหรอตัวอะไรวะ
อ่า คือมันเป็นเส้นใช่ไหม
Diaphragmatic
ควายกวาง
อ่า แล้วก็เลขสามคือข้างบน
Ruminant ด้วย
อุ้ยเลยตรงนี้อ่าเขาเรียกว่า costal surface
Costal surface
มันคืออยู่ด้านหน้าเปล่ามันเมื่อกี้เลขสองอยู่ด้านหลังไง
อันที่
อันที่สี่ อันที่สี่อยู่ไหนนะ
สี่มีปุ้นมามีเหรอ
เนี่ยมันอยู่ข้างใต้เนี่ย
ฟักมาก เออ อันที่สี่อยู่ข้างใต้นะ เขาเรียกว่า Mediastinal surface อืม
Mediastinal
ส่วนเลขห้านะ มันคือ accessory lobe
Accessory lobe
อืม ส่วนเลขหกตรงนี้ เรียกว่า caudal lobe
Caudal lobe
เลขเจ็ดอยู่ข้างบน เรียกว่า cranial lobe
Cranial lobe
เลขแปด middle lobe
จบแล้ว
Middle lobe
ดี เอ
เอามาดูบ้าง
จบแล้วนะ
อืม